เอ้ยเขาบอกให้ไปโรงงานมาทำงาน
โทรหาไผก็บ่ติดเด้อ เขาก็ทำได้เปิด
นอกอีกสองปีเขาบอกว่า มันตัวของตัวจะทำ
อีอีเปียว
ปานเอ้ยหายน้ำขนม
อีเปียวคือว่าสิเฮ็ดบ้านสิบ่
นี่เด้พ่อจ๋า
ทำไมต้อง
มันจะเห็นเว้า
ขี้งกว่าลูกมันสมุนหัว
ขอปล่อยกินได้แม่ให้กูยังอยากได้น้องกูอีก ลูกอีเน้นบ่คือนะ
แล้วก็ให้เขาหูเหี่ยวเนาะ
เพราะย้อนร้านกูมันหยาดเนาะ
หงละไทย
มันเอาให้ได้บ่มันเสื่องมาดินั่นจะเบิ้ลสุดท้ายมันต้องหยาดได้ของเก่า อืม
อ๋อให้โกกินนี่ติลูก
ให้แน่ให้กูกินแน่
ให้โกบางกินนี่ติ
จะจริงๆจะจะจริงๆจะจริงๆมากินในเด้อ
โกบุดกินนี่ติ
จะขี้เหนียวไปถึงไหน
ตกเกตกเก
ปลาบอกบานไง
คือได้ปลาตัวใหญ่แท้ยาย
สามโลปลาย
ผู้ใดไปหา
มาข้างหัวมาข้าง
กูว่าเอาไปหามาใหายว่าซั่นบ่ได้นะ
มึงคือหา
บ่โอ้
ปันไก่โซน
โทษไปถามเรื่องอ่ำมียังแน่ก็เสียว่าออมมียังแน่อะ
ยายรุ่นกินหมาก็ก็ว่านั่นตัว
เป็นหนังปลาฮีในเสเวนใหญ่
ถ้าไม่ให้เปิดนิดนะ
ไม่มีใครเปิด
โอ้มันเจนเจ
ให้โกบุดกินนี่ติโกบุดหิวน่ะโกบางกินนี่ติ
มากูกินนี่เลย
ได้ว่าไอ้ว่าไอ้โก้กินน่าจะจะกินเนี้ยกี่ตั้ง
ขี้เหนียวขนาดน่ะ
มือทางสิได้กินของมัน
ลูกมุ่นน่ะ
ขออาหารไม่เปิดนะ
ต้องปอนหอยจะให้มัน
แต่เดี๋ยวก็อีกนี่นะ
อ่ะ
กูกินในที่เอ้ยมานี่มา มาสิ กูอยากแล้วมึงหัน
ตายเลย
ได้บ่
ป่าใหญ่ เลยนะบ่ไก่ไก่ป่าหน่อย
ได้ไหม งบเงียบงบเงียบนี่ได้หรือเปล่า
บ่ได้ได้แต่บ่พอเนี่ยบ่จะได้ตัว
พอพอกับใส่ให้ลูกแม่ยี่ขาก็แปลก
โอ้ย กูยีขาดแก้กองพวกกูบ่ใส่เขาไป
ปลาดี
อ่า ไม่กินสิ
นี่เด้ใครให้เด้
เออมันจะขายอะไรเยอะแยะ
ใช้เยอะมันก็ถิ่มเยอะ
ไม่ต้องไปขาย ก็เสื่องไว้ที่มึงเป็นแม่มัน ขวนเบิดปลามันถิ่มถุงหนู
ทั้งโป่งเพิ่งนี่เนาะคือบ่เห็นหมา
กินอันนี้ก่อนลูก
มันจะเว้นขึ้นสูง โอ้สองเสานี่นั่งซุ่มแซวอ้าว เฮ็ดอะไรวะ
มาส่งไผนี่ยายดังแล้วส่งร้านโอ้ยผลมือขำแก้มอยู่ปึ้งดูสภาพแม่มึงนะ <laughs> โอ้ย
ฝรั่ง
อันทาโบมีพูดมาแล้วของฝากทาโบมีมาสอบหนึ่งโอ้ย
กระสอบนึงเฮ้ย
อ้าวคือว่าบ่มี
ว่าไม่มีอะไร
โอ้อะไรกับปู
โอ้ยมันจะกระปูตาย
ปูก็ เป็นว่าไก่หา
กินกระเป๋า
โอ้ยทาโบมีหลายกว่าเฮาแม่ตะวัน
แล้วหอยสด
ดูสภาพหนุ่ยพอมึงว่าบ่มีของฝากดูนะนี่ เออนี่แหละพ่อว่าลูกอยากได้ใครก็ไปหานี่
นี่แหละหอยสด
ดูสภาพ
อาจจะหอยก็เอาไก่พอ
โอ้จนหนัก
อืม
เครื่องกินเครื่องอยากครบนับตกที่พักไผ่
หอยแอ
มันมีเบิดแต่ก็ครัวก็ครัวให้วะ
หัวเรียบร้อย
เอาขัวปลาแดกเป็นนัวครบเบิด
ก็ตัวครัวอีดีมันก็เกินไป
เป็นสายไก่ปลาด้วยลูกค้าลำนี่ไก่ปลากระแตหัวขาว
เอ้ย อันนี้ขอบคุณนะคะของฝากไก่
อ่า เป็นไก่ปลาจะเอามาเลี้ยง
อ่า
ไก่สอดสามไก่บาทสอง
โอ้บ่มีถามว่าทุ่งกุหลาบบ่มีบ่
ความ
บอบอบอสิทษอิหยังฝากไปสองสามวันนี่
อืมสวัสดีครับ
วันนี้ได้ก็หมูไม่ทว่างไปจะได้บัดนี้
จะได้ห้อยสด ครบเบิดเลยเครื่องกิน